ชาวราศีธาตุดินเดือนมกราคม 2566 ตั้งใจฟังดีๆ นี่คือดวงชะตาของคุณ เริ่มกันที่ใบแรกราชินีคทาสื่อถึงหน้าที่การงานชีวิตปกติอะไรต่างๆ จะราบลื่น ราบเรียบ ไม่หวือหวา ไม่วุ่นวาย แปลว่าเดือนนี้ไม่วุ่นวายแน่นอน เพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่คุณอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมาก เป็นเดือนที่คุณอาจจะทำงานสบายๆ แต่ถ้าเกิดคุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้แน่นอน อันนี้ผมยืนยันเลย มาดูกันไปที่2นะครับ เนี่ยเจ้าชายคทาครับ เจ้าชายคทาเจ้าชายดาบ เจ้าชายดาบสื่อถึงในเรื่องของได้ลองอะไรใหม่ๆครับ คุณอาจจะริเริ่มทำโปรเจกต์เล็กๆ งานเสริม รายได้เสริม หาทิศทางอะไรใหม่ๆนะครับ บอกเลยว่าทำได้แน่ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการริเริ่มที่ดีนะครับ ต่อมาเห็นไหมได้7เหรียญนะครับ คุณกำลังอาจจะลงทุนลงแรงนะครับ ลงทุนกับสินทรัพย์นะครับ ลงทุนกับการเปิดร้านแฟรนไชส์หรืออะไรต่างๆ จะทำได้ดีนะครับ แต่ในระยะยาวนิดหนึ่งนะ อาจจะมากกว่า 2-3 เดือนถึงจะเห็นผลนะครับ แต่ผมบอกเลยไอ้ที่คุณลงทุนไปจะเห็นผลอย่างแน่นอน ใบที่4นะครับ2ดาบนะครับ คุณอาจจะลังเลว่าเอาไงดีตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกตัวไหนดีอันไหนดีแบบไหนดีเฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดี เลือกตามเซนส์ตัวเองครับ อย่างที่บอกเดือนนี้เป็นเดือนง่ายๆสบายๆมันไม่ได้ติดขัดอะไร ขอให้จงเลือกตามเซนส์แล้วมันจะดีแน่นอนครับ และจบด้วยใบสุดท้ายครับ9เหรียญนะครับ เห็นว่าไอ้สิ่งที่คุณลงทุนไปจะออกดอกออกผลนะครับ สินทรัพย์ถ้าเกิดคุณอยากจะมีทรัพย์มีเงินก้อนนะครับอยากจะซื้อบ้านลงทุนอะไรตั้งแต่ต้นปีถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ของชาวราศีธาตุดินนะครับเฮงปังแน่นอนในเดือนนี้ครับ